ตำบลนาหมอศรียินดีต้อนรับท่านผอทุกท่านค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนิดนึงค่ะนะคะ เป็น เป็นความภาคภูมิใจเป็นความปลื้มใจของกองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรีของเรานะคะ คนที่ นำร่องมาตั้งแต่ต้นนะคะ หลายปีที่ผ่านมาก็ท่านนายกสุธีสังทองนะคะ แล้วก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับท่านนายกชุนางศิราณีสังทองนะคะ ท่านนอนคุยกันทุกคืนนะคะ นี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านวิทยากรของเราท่านครูเฟสนะคะ พวกเราจะเรียกท่านว่าครูเฟสแต่จริงๆแล้วท่านอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวีนี่เองนะคะ ซึ่งท่านมีประสบการณ์แล้วก็ได้นำเสนอ ได้พูดคุยได้ปรึกษากับทางท่านนายกสุธีสังทองนะคะ ที่ผ่านมาก็ทำให้ประสบผลสำเร็จในวันนี้นะคะสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวค่อยฟังท่าน คุณครูเฟสของเราเราจะเรียกคุณครูเฟสนะคะ ได้อธิบายให้กับพวกเราฟังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผอทุกโรงเรียนนะคะ ได้นำกลับไปปรับใช้ในโรงเรียนของตัวเองในวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่ได้แอบถามท่านผอไวยพจน์นะคะ ว่าน้องๆมีไหมที่อายุไม่ถึงสามสิบ เพราะดูหน้าตาแล้วบางคนยังไม่ถึงสามสิบ ท่านผอบอกว่าสามสิบเป็นต้นไป ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ที่ตัวเองหน้าตาละอ่อนนะคะ ก็ยินดีสำหรับกองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรีในนามองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรียินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ